สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือณัฐพลบ้านและที่ดินทั่วไทย ผมเป็นตัวแทนรับจัดหา รับฝากขายบ้านที่ดิน หอพักห้องเช่า อพาร์ตเมนต์ คอนโดมิเนียม ขายหรือให้เช่า โรงงาน โรงแรม รีสอร์ท บ้านจัดสรร และงานอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด รับฝากขายทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ นอกจากนั้นผมยังรับงานขายฝากจดจำนอง ด้วยการคิดค่าบริการอัตราดอกเบี้ยที่ไม่แพง ต้องการติดตามผลงานของผมเนี่ยก็สามารถติดตามได้นะครับ มีทั้งหมด 3 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่ 1 ทางช่อง YouTube ช่องทางที่ 2 ทางช่อง Facebook ช่องทางที่ 3 ทางช่อง TikTok เพียงพิมพ์คำว่าณัฐพล บ้านและที่ดินทั่วไทย นอนเนนมหานากาศทอฐานพอพานลอลิง แล้วทุกๆท่านก็จะได้เห็นผลงานของผมเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ในช่องของ YouTube Facebook TikTok ผมก็จะเปิดเป็นช่องสาธารณะ ก็จะมีท่านลูกค้าหรือแฟนคลับ FC ติดตามได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ส่วนการคิดค่าบริการผมก็จะคิดนะครับตอนที่ขายได้แล้ว คิด 3% จากยอดขาย ขายไม่ได้ไม่เอาตังค์ และสิ่งที่สำคัญก็คือ รับฝากขายไม่บวกราคาขายนะครับ ขายตามราคาของเจ้าของทุกแปลง ในเรื่องของการทำการตลาด ผมก็จะใช้วิธีการรีวิว ผมจะลงพื้นที่รีวิวทุกแปลง พร้อมทั้งมีการบินโดรนเพื่อทำเป็นภาพมุมสูง รีวิวหรือทำการตลาดอย่างมืออาชีพ ติดต่อมาได้นะครับที่ผมณัฐพล โทรศัพท์ ID Line 0947838419 ขอบคุณมากครับ